เสียชีวิต ของนางสาวเนติพร หรือบุ้งเนี่ย เป็นการเสียชีวิตในระหว่างการ ควบคุมของเจ้าพนักงาน ซึ่งเป็นเงื่อนไขหนึ่ง ที่ต้องมีการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ ซึ่งการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ ก็คือ ในกรณีการตายของในควบคุมเจ้าพนักงานเนี่ยการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพก็จะให้ เร็วๆก็คือให้อัยการเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนโดยพนักงานสอบสวนแล้วก็แพทย์ซึ่งไม่ใช่แพทย์ของราชทัณฑ์ ก็เรียนว่า พอทำสำนวนชันสูตรพลิกศพแล้ว สิ่งในกระบวนการของการทำสำนวนทั้งหมดเนี่ย จะต้องเปิดโอกาสให้ญาติ ให้พี่น้องและให้ทนายความเข้าร่วม โดยตลอดเส้นทาง แม้แต่ไปในชั้นการพิจารณาของศาล ก็ยังสามารถที่จะเพิ่มพยานไปได้ อันนี้ก็อยากจะเรียนให้ทราบ ซึ่งประเด็นก็คือว่าเนื่องจากเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ในขณะนี้ เท่าที่ทราบสาเหตุการตาย ทาง สาขานิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็ได้บอกว่าการตายเกิดจากการเสียสมดุลเกลือแร่ในเลือด ร่วมกับโรคหัวใจโตนะ ซึ่ง ในกรณีดังกล่าว อันนี้เป็นความเห็น ซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยทางกรมทางกระทรวงยุติธรรมได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงซึ่งมีทั้งหมด8ท่านแต่ชื่อกรรมการอาจจะให้ได้นะครับก็มีแพทย์ คุณหมอสมภพ เป็นผู้ตรวจราชการเป็นนายแพทย์1คนมีแพทย์จาก นิติเวช ของกระทรวงยุติธรรมมีแพทย์จาก สถาบันโรคทรวงอก มีผู้อำนวยการ การแพทย์จากหน่วยอื่นๆเข้ามา ผลการสอบข้อเท็จจริง ซึ่ง จริงๆจะไม่มีผลทางกฎหมายเลย ผลทางกฎหมายก็คือศาลจะเป็นผู้ชี้ว่าผู้ตายคือใครตายเพราะอะไรใครทำให้ตาย อันนี้อยากให้ทำความเข้าใจกัน เมื่อเรา อยากจะให้เชื่อมั่นแต่ว่าในส่วนของกระทรวงยุติธรรมอยากให้มีความเชื่อมั่นว่า คณะกรรมการเนี่ย ตอนนี้ได้ขยายเวลาไปอีก30วันแต่ได้ทำความเห็นมาซึ่งในความเห็นเบื้องต้นคือคณะกรรมการมีความเห็นว่าการเสียชีวิตตามธรรมชาติ คือไม่ใช่ผิดธรรมชาติคือป่วยตายนะ โดยมีสาเหตุ จากการเสียสมดุลเกลือแร่ในเลือดและโรคหัวใจโตไม่ปรากฏร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด อ้างอิงจาก ใบมรณบัตรและก็การตรวจพิสูจน์ของธรรมศาสตร์นะครับ ประกอบกับกล้องวงจรปิดในคืนวันเกิดเหตุ พบว่าผู้เสียชีวิตได้นอนหลับพักผ่อนเป็นปกติ ภายในฝ่ายปกครองของผู้ต้องขังหญิงและในวันเกิดเหตุอาจจะเวลาอาจจะตรงกันไม่ตรงนะในนี้รายงาน 6:12 น.ได้ลุกขึ้นมานั่งที่เตียงผู้ป่วย เริ่มปั้มหน้าลงและ มีการชักกระตุก ผู้ต้องราชทัณฑ์เนี่ย ที่ผ่านการอบรมอสรจเนี่ยก็ได้กดกิ่งแล้วก็แจ้งให้ผู้ควบคุมเข้าไปซึ่งรายละเอียดอันนี้มีทั้งหมดแล้วก็ไปสรุปว่า แล้วก็เห็นควรที่จะ ส่งให้แพทย์มา ร่วมกันนะครับ กรณีดังกล่าวถามว่า เสียชีวิต ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ หรือเสียชีวิตที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ก็เรียนว่าในรายงานมีการระบุว่าการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แต่ว่าอาจจะในระหว่างการช่วยยื้อชีวิตนั้นอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่เหมือนการเสียชีวิตแล้วดังนั้นอยากจะกลับเรียนว่าอยากให้ทุกคนถ้าเรามีความเชื่อมั่นศาลเรามีความเชื่อมั่นในกระบวนการไต่สวน แล้วก็ผมคิดว่าตามมาตรา 150 ของการ ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพเนี่ยเราจะเปิดโอกาสให้ สามีภรรยาผู้บุพการีผู้ สืบสันดานผู้แทนโดยชอบธรรมผู้อนุบาลญาติของผู้ตาย ได้ยื่น ต่อศาล มีพยานหลักฐานเพิ่มก็ส่งเข้าไปครับแล้วก็อยากจะกราบเรียนว่าในรายงานทั้งหมด ยืนยันว่าทางการดำเนินการของกรมราชทัณฑ์เป็นไปตามวิชาชีพตามมาตรฐานสากลและตามหลักทางการแพทย์อันนี้ก็อยากจะสาเหตุการตายก็ตามปรากฏ ที่อ่านให้ฟังแต่รายละเอียดนั้นขอให้รอการ มีคำสั่งซึ่งคำสั่งของศาลเนี่ยจะถือเป็นที่สุดนะครับแล้วก็จะไม่กระทบสิทธิ์ ที่จะนำไปฟ้องร้องหรือไปพิจารณาคดี ของพนักงานอัยการหรือบุคคลอื่น ก็ผมอยากให้รอศาลซึ่งจะมีความเที่ยงธรรมมากกว่าครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับคำถามที่สองครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะคุณท่านประธานด้วยค่ะประเด็นคำถามที่2ค่ะท่านประธานดิฉันนะคะในฐานะของทนายความสิทธิมนุษยชนค่ะแล้วก็ได้ว่าความให้กับนักกิจกรรมทางการเมืองหลายครั้งนะคะดิฉันมีโอกาสให้เป็นทนายให้กับนักโทษการเมืองหลายคนค่ะที่จะถูกฝากขังก่อนที่จะมีคำตัดสินอยู่หลายคดีหรือว่าการฝากขังระหว่างการพิจารณาคดีค่ะกรณีการเสียชีวิตของบุ้งค่ะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะที่ชี้ให้เราเห็นชัดๆถึงความบกพร่องค่ะในการดูแลผู้ต้องหาในเรือนจำและยังมีกรณีสุ่มเสี่ยงอีกหลายกรณีค่ะที่เข้าข่ายในการไม่ได้รับการดูแลตามมาตรฐานที่มนุษย์คนหนึ่งควรได้รับโดยไม่ต้องสนว่าเขา มีชื่ออะไรหรือว่ามีฐานะทางการเมืองแบบไหนนะคะลูกความคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าในทุกเช้าในเรือนจำจะมีคนมาจดยาคนจดยาจะเป็นนักโทษด้วยกันเองนี่แหละค่ะดูอาการแล้วก็ลงชื่อเพื่อขอยาซึ่งยาที่ได้เนี่ยก็จะเป็นยาพาราเป็นหลักนะคะพารารักษาทุกโรคนั่นเองปวดอะไรเจ็บอะไรก็ได้รับยาพาราไว้ก่อนแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือว่าบางคนขอยาแล้วก็ไม่ได้ก็มีค่ะทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยในการจดยาขอยาเนี่ยควรจะได้ในวันถัดไปนะคะแต่วันไหนนึกจะให้ก็ให้นึกจะไม่ให้ก็ไม่ให้อันนี้เป็นคำที่เล่ากันมานะคะท่านประธานคะฉันยังอยากเรียนถามไปยังท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมค่ะรวมถึงเรื่องของบุ้งที่เมื่อกี้ก็ยังตอบไม่ได้ไม่เคลียร์เท่าไหร่นะคะว่ามันมีปัญหาจริงๆอย่างเช่นเรื่องของกุญแจค่ะท่านที่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาต้องไปใช้เวลาไขกุญแจเอากุญแจนานแต่พี่ว่าเวลาความเป็นความตายของมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยนะคะก็1นาที2นาทีมันก็มีค่ามากๆแล้วนะคะ ก็อยากถามเขาว่าในอนาคตเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเกิดกรณีกับบุ้งหรือการดูแลผู้ต้องหาหรือผู้ต้องขังในเรือนจำอื่นๆเนี่ยท่านเองเนี่ยมีแนวคิดในการจะปรับปรุงกระบวนการขั้นตอนหรือวิธีการในการดูแลผู้ต้องหาในเรือนจำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือไม่อันนี้เป็นคำถามที่2ท่านประธาน
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับต้องขอบพระคุณมากครับ ผมไม่อยากให้มองว่า ราชทัณฑ์ มีเป็นพื้นที่ที่ เรื่องสุขภาพของผู้ต้องขัง จะต่างกับที่อื่นผมอยากจะกลับเรียนว่า ก่อนหน้านี้ เราก็จะพบว่า วันนี้เรามีผู้ต้องขังในราชทัณฑ์ณวันนี้นะครับอยู่ 296,911 คนเยอะนะครับคือราชทัณฑ์เราจะบรรจุได้สัก 200,000 เกินมา 100,000 ซึ่งก็เป็นเรื่องท้าทาย แต่ว่าสิ่งที่อยากจะเรียนให้เห็นว่าในอดีตเนี่ยนักโทษเราก็เฉลี่ยขนาดนี้เราจะมีผู้เสียชีวิตปี 61 เนี่ย 1,700 1,073 คนพอประมาณสัก 3% ปี 62 ก็ 1,200 ปี 63 ก็ 1,073 ปี 64 ก็ 1,000 กว่า แต่พอ มาปี 66 เราเหลือ 700 750 ซึ่งก็เรียนว่า ด้วยพระบารมีคือราชทัณฑ์ปันสุขที่เราพยายามดูแลเรื่องสุขภาพผู้ต้องขัง แล้วก็อยากจะเรียนว่าอัตราการเสียชีวิตในราชทัณฑ์เนี่ย เฉลี่ย ก็1ตอนปี 66 เนี่ยหรือปี 67 เนี่ย 1.92 คือ 2% แต่ถ้าการเสียชีวิตข้างนอกท่านรู้ไหมว่า 1,000 คนเนี่ย เสียชีวิตถึง 7.9 สรุปว่าอยู่ในเรือนจำอยู่ในราชทัณฑ์เนี่ยจะเสียชีวิตได้น้อยกว่า ใน คำถามของท่าน ผมมาก็พยายามดูว่าเราจะต้องปฏิรูปกระทรวงยุติธรรมอย่างไร คือเราบางทีเรามองข้ามกฎหมายถ้ากฎหมายไม่ดีเรามาช่วย สิ่งที่ ผู้ต้องขัง ที่อยู่เกินประมาณ100,000 คน สิ่งที่ผมต้องทำให้ได้ในยุคผมแม้ว่าใครจะขัดฝางอย่างไรคือ1จะต้องมีเรือนจำระหว่างการพิจารณาคดี 2ต้องแยก เรือนจำ เด็ดขาด ซึ่งในเรือนจำเด็ดขาดเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกที อันที่3ในกฎหมายราชทัณฑ์เราเขียนไว้มากมายเลยแต่เราไม่ค่อยมาปฏิบัติแล้วก็ทางราชการไม่ค่อยปฏิบัติก็คือเรือนจำเฉพาะทางเช่น คนไม่มีการศึกษาหรือการศึกษาต่ำกว่าขั้นพื้นฐานเราเขียนให้ผู้คุมให้ราชทัณฑ์ทำหลักสูตรเทียบกับกระทรวงศึกษาให้เท่ากับการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เข้ากับมนุษย์คนไทยที่ได้รับเงิน ไปศึกษาจบม.6 ที่รัฐบาลให้เรียนฟรีซึ่งมีอยู่ 200,000 กว่าคน จะต้องมีเรือนจำสำหรับการเรียนมีเรือนจำสำหรับการฝึกอาชีพจะอยู่ในเรือนจำเดียวกันหรือนอกเรือนจำก็ได้ และที่สำคัญเรือนจำ มีไว้เพื่อออก ราชทัณฑ์มีไว้เพื่อออกไม่ใช่มีไว้เพื่อเข้าไปอยู่ เพียงแต่ว่าก่อนออก เราต้องเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย วันนี้เรามีผู้ต้องขังเรื่องยาเสพติดอยู่ประมาณ 200,000 กว่าทำไมที่ผ่านมา ยาเสพติดพอปล่อยออกไป100 คน61 คนกลับมาราชทัณฑ์ วันนี้ผมจะท้าทายก็คือจะทำยังไงจะให้ราชทัณฑ์เป็นสถานที่ฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ติดยาเสพติดด้วย จะต้องเอางบสปสช.มาช่วย ที่มีอยู่ประมาณหลายแสนล้านก็คงต้องเข้ามาดูเพราะนี่คือเป็นความสูญเสียอันที่สอง จะขอให้ราชทัณฑ์เป็นสถาน ฟื้นฟูสภาพทางสังคม สภาพทางสังคมคืออะไรคุณไม่มีที่อยู่อาศัยออกไปคุณต้องมีที่อยู่อาศัย คุณไม่มีการศึกษาคุณต้องเรียนหนังสือคุณไม่มีอาชีพคุณต้องมีอาชีพและไม่ใช่อาชีพที่ เกิดจากความรู้สึกอยากจะกำหนดก็ได้ผมให้มีคณะเข้ามาทำการศึกษาวิจัยแล้วผมก็อยากจะเรียนว่า คือ อันที่นี้เป็นที่โอกาสของประเทศไทยที่เรามีผู้ต้องราชทัณฑ์อยู่เกือบ 300,000 คนและเป็นคนหนุ่มสาวเป็นส่วนใหญ่ เขาต้องกลับไปเป็นคนที่มีคุณภาพทางสังคมอันนี้คือการปฏิรูปแต่ในคดีระหว่างนั้น ผมจะต้องให้เขามีเวลาเตรียมตัวสู้คดีนะเขาจะต้องปฏิบัติไปเรือนจำก็ไม่ควรแต่งชุดนักโทษที่ใส่เสื้อ ชุด ลูกวัวไปซึ่งบางแห่งก็ทำแล้วแล้วก็พยายามจะทำให้ได้ นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการผิดรัฐธรรมนูญส่วนในเวลาที่อยู่จะนอนยังไงจะเตรียมตัวยังไงแต่เนื่องจากการอยู่ด้วยคนกลุ่มใหญ่ คนส่วนมาก นะถ้ากฎระเบียบวัฒนธรรมเดิมเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนก็มาคุยกันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยทำไมต้องให้ผู้ต้องราชทัณฑ์นั่งเพราะผู้คุมมันน้อยมันจะได้มองเห็นนะแล้วก็เราก็มีจำนวนมาก ผู้คุมเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าสงสารไม่แพ้กับผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับราชทัณฑ์5 ปีออกเขาบางทีอยู่ถึง60 ปี อยู่ในต้องคุมอยู่ในสภาพเช่นกันก็อันนี้ผมก็อยากจะเรียนกว้างๆส่วนการปฏิรูปนั้นสิ่งหนึ่งผมน่าจะต้องเปิดโอกาสให้คณะกรรมการสิทธิ์หรือคนภายนอกเข้าไปอาจจะต้องมีผู้ตรวจ ที่เป็นคนภายนอกและสะท้อนขึ้นมา กับก็ ผมคิดว่าผมพูดเสมอว่าดินแดนต่อไปนี้เป็นดินแดนของการสร้างโอกาสเป็นการสร้างคนเพื่อไปสร้างชุมชนสร้างครอบครัวและไปสร้างสังคมครับอันนี้ผมพูดโดยสรุปครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับก็คำถามสุดท้ายเชิญครับ
ค่ะ ก่อนตอบถามใช้ขอ mention ไปสักครู่นะคะว่าสรุปคือคณะกรรมการข้อเท็จจริงที่ว่าสอบสวนเนี่ยยังไม่ได้มีวัน deadline ว่าจะแถลงการเมื่อไหร่ถูกไหมคะแล้วก็พูดถึงเรื่องการปฏิรูปเรือนจำจริงๆจริงๆ mindset ง่ายๆเลยค่ะเราแค่ต้องเปลี่ยน mindset ว่าคนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยค่ะเราไม่ได้ต้องการแค่จะลงโทษเขาอย่างเดียวแต่เราต้องการที่จะทำยังไงให้เขาเนี่ยเตรียมพร้อมกลับมาสู่สังคมด้วยในอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมพร้อมก่อนออกเรือนจำอาจจะช้าไปด้วยซ้ำก่อนหน้านั้นในระหว่างที่เขาอยู่ในเรือนจำทำยังไงให้เขาสามารถจะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ในหลายประเทศที่เคยไปดูงานหรือว่าเคยไปศึกษามานะคะเขาก็ใช้วิธีการว่าอยู่ในเรือนจำเนี่ยปฏิบัติกับเขาเทียบเท่ามนุษย์ปกติค่ะไม่ต้องมานั่งเดินก้มยืนนั่งกับพื้นก้มหน้าลงไปเวลาคนเดินผ่านยกเลิกการตีตรวนแล้วก็ให้เขาได้รับอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มทุกอย่างเหมือนคนปกติฝึกอาชีพเขาอาชีพที่มันสามารถทำงานได้จริงในอนาคต เพื่อเขาใช้ชีวิตปกติ10ปี20ปีออกมาแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเดินงงๆว่าจะไปทางไหนต่ออันนี้เป็นเรื่องสำคัญค่ะเตรียมพร้อมก่อนออกไม่พอเราต้องในระหว่างที่เขาอยู่ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเนี่ยเขาต้องได้รับการปฏิบัติเหมือนมนุษย์คนหนึ่งตลอดเพื่อให้เขาออกไปเนี่ยออกไปเป็นมนุษย์ค่ะ ถ้าเราปฏิบัติกับเขาเยี่ยงสัตว์หรือไม่ใช่มนุษย์วันที่เขาออกไปเขาก็จะออกไปแบบนั้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความคิดอันนี้สำคัญค่ะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ mindset ค่ะแล้วก็ยินดีที่เห็นท่านรัฐมนตรีมีความตั้งใจที่จะปฏิรูปเรือนจำค่ะเรามีความคิดเรื่องนี้ตรงกันนะคะคำถามที่3ค่ะ ในฐานะรัฐมนตรียุติธรรมนะคะท่านมีความคิดเห็นอย่างไรค่ะใน คดีการเมืองกับนักโทษคดีการเมืองนักโทษคดีทางความคิดหรือผู้ต้องขังทางความคิดซึ่งตอนนี้มีหลายคนมากๆแล้วก็กำลังจะเข้าไปอีกหลายคนมากๆนะคะที่ตอนนี้อยู่ในระหว่างการควบคุมดูแลนะคะของกรมราชทัณฑ์ดิฉันก็ไม่ได้อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียใครอีกนะคะแล้วก็เรื่องนี้ไม่ได้สำคัญว่าจะเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองคนแบบไหนจะเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำหรือไม่เขาจะเป็นคนดีคนเลวอย่างไรแต่มันสำคัญที่ว่ากระบวนการของกรมราชทัณฑ์ในการดูแลผู้ต้องหาในเรือนจำเนี่ยกำลังมองผู้ต้องหาเป็นมนุษย์คนหนึ่งอยู่หรือเปล่าค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ท่านคำถาม เชิญครับ
ครับ ใน กับเรียนท่านประธานที่เคารพขอบคุณครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเองก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ความหมายของคดีการเมือง มันอาจจะมีความหมายกว้างนะครับแต่ถ้า ดูในราชทัณฑ์ขณะนี้คดีที่มีการมาเรียกร้องมีการมาชุมนุมรวมอาจจะขยายไปถึง112ก็ได้นะมีประมาณอยู่น้อยลงแล้วละ25 คนอันนี้ตัวเลขอาจจะต่างกันนะฮะทางราชทัณฑ์ทำมา แล้ว ก็อยากจะกลับเรียนว่า ช่วงหลังๆศาลก็ให้ประกันนะครับ คือราชทัณฑ์เป็นที่ปลายเหตุ งานของกระทรวงยุติธรรมในอดีตเนี่ยเป็นงานที่หลังคำพิพากษาสัก 80% แต่ตอนนี้เราก็พยายาม ที่จะทำเช่นในคดีระหว่าง ซึ่งจะต้องทำให้ได้ คือระหว่างตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็ขณะนี้กำลังผลักดัน กฎกระทรวงส่วนหนึ่งนะครับ ในที่ ถ้า มาตรา 89/1 ซึ่งถ้าศาลเห็นด้วยก็อาจจะขอไม่ต้องเข้ามาอยู่ในราชทัณฑ์ให้เขาอยู่บ้านหรือมีกำไร EM อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเพราะว่า ในส่วนที่ คุมขังอื่น หรือการปฏิบัติในที่คุมขังอื่นเราก็จำเป็นเพราะถ้าไม่งั้นแล้วถ้าเรารออย่างนี้อย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้ไปเรือนจำบุรีรัมย์ถูกไฟไหม้ช่วงโควิด ต้องเอานักโทษชายไปอยู่กับนักโทษหญิงอย่างเงี้ยพอเรามารอการก่อสร้างเพื่อได้งบปีนี้ฝ่ายจะก่อสร้างก็อีก5 ปีลักษณะอย่างเงี้ยเราต้องถึงเวลาต้องมาปฏิรูปทุกประเทศ เขาจะใช้ชุมชน มาดูแลแต่เราอาจจะต้องใช้ที่คุมขังอื่นที่คุมขังอื่นก็คือ ของ ราชทัณฑ์เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะไปไหนต่อไหนได้แต่เพียงแต่เรามีที่ควบคุมแล้วก็ผมเองก็มีโปรแกรมในการปฏิรูปไม่ว่าแต่เรื่องอาชีพเรื่องอะไรโดยเฉพาะอยากจะบอกว่าให้ผู้ออกจากราชทัณฑ์อย่างน้อยควรมีเงินเก็บสัก70,000 บาทถึง100,000 บาทอันนี้กำลังทำอยู่เพราะในเรื่องอาชีพต่างๆที่เขาทำนะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับเป็นว่า จบกระทู้ที่2นะครับต่อไปนะครับ